ครับต้องขออนุญาตเรียนอย่างนี้นะครับว่า ต้องบอกว่าเป็นปรากฏการณ์ ธรรมชาติของนกเงือกเลยนะครับนกเงือกเนี่ยอย่างที่พวกเราเป็นที่ทราบกันนะครับว่าเขาก็จะอยู่กันเป็นคู่นะครับแล้วก็จะมีความรักและเอ็นดูกันมากนะครับโดยเพศผู้เนี่ยนะครับหรือนกตัวผู้เนี่ยก็จะกินอาหารเสร็จแล้วปุ๊บกินอาหารเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเขาจะทำการขย้อนอาหารออกมาแล้วก็เอาไปป้อนให้กับตัวเมียซึ่งบอกว่าซึ่ง อยากจะบอกว่าเป็นพฤติกรรม ที่น่ารัก ตามธรรมชาติของเขาเลยนะครับ พอดีว่าในช่วงวันสองวันที่ผ่านมาเนี่ยนะครับได้มีนักท่องเที่ยว มาเที่ยวบริเวณนี้นะครับมาชมนกเงือกเนี่ย ในบริเวณส่วนจัดแสดงนกเงือกหรือนกกระหังของเราเนี่ยก็จะพบกับนก เงือกพลูโตนะครับพลูโตเนี่ยเขาก็จะกินอาหารเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยจังหวะที่เขากินอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วปุ๊บเนี่ยเขาก็จะเคี้ยวแล้วก็เขาจะขย้อนออกมา ประกอบกับนักท่องเที่ยวนะมาในช่วงนั้นพอดีก็เลยเอา อาหารเนี่ยให้กับนักท่องเที่ยว ซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นภาพธรรมชาติแล้วนักท่องเที่ยวที่มาเนี่ยครับก็นำภาพที่เขาได้อัดคลิปเนี่ยในโทรศัพท์เนี่ยก็เอาไปลงในสื่อสาร ออนไลน์ก็เลยทำให้ตรงนี้เนี่ยเป็นจุด สำคัญที่ว่า มาพบกับความเป็นธรรมชาติของนกเงือกนกหรือนกกระหังใน สวนสัตว์เชียงใหม่นะครับแล้วก็สามารถที่จะเอาตรงนี้เนี่ย ไปสื่อสารให้กับบุคคลทั่วไปทราบว่า เป็นธรรมชาติของเขาจริงๆเลยแล้วก็เป็นธรรมชาติที่เป็นปรากฏการณ์ที่เราไม่ได้สร้างสรรค์เลยไม่ได้ปรุงแต่งมาเลยนะครับก็ต้องขอบคุณ กับ นักท่องเที่ยวที่ นำภาพสวยๆงามๆและเป็นธรรมชาติของนกกระหัง พลูโตของเราเนี่ยเอาไปสื่อสาร ในวันสองวันที่ผ่านมานะครับ
พฤติกรรมแบบนี้ครับเริ่มตั้งแต่เดือนต้นเดือนกุมภาต้นเดือนกุมภาจนประมาณมีนาเมษาอย่างเงี้ยครับประมาณ
3 เดือน
มีนาเมษาประมาณ3 เดือนเนี่ยครับแล้วก็เขาจะ แสดงพฤติกรรมแบบนี้ครับ เหมือนว่า ป้อนคู่ของเขาครับที่จากไปอะครับ คือเนปจูนนะครับที่เสียไปครับเขาจะแสดงพฤติกรรมแบบนี้ออกมา แล้วพอดีเขาน่าจะเจอแบบนักท่องเที่ยวที่เดินผ่านอย่างเงี้ยครับคิดว่าเป็นคู่เขาอย่างเงี้ยครับเขาก็เลย ให้อาหารกับนักท่องเที่ยวครับเลยเกิดภาพน่ารักแบบนี้ครับ
เราจะมีแนวทางหาคู่ใหม่ให้กับน้องนะครับ ซึ่งทางหัวหน้างานสัตว์ปีกเนี่ยนะฮะคุณดอนเมธาภิวัฒน์เนี่ยได้วางแผนไว้แล้วคุณดอนลองให้
ครับ
ข่าวนิดนึงนะครับ
พอดีเมื่อกลางวันได้คุยกับน้องๆน้องต่อมนะครับกับเจ้าที่ที่เขาเลี้ยงสัตว์อยู่ประจำเนี่ยว่าเราจะหาแนวทางเพื่อจะหาคู่มาผสมพันธุ์เขาในช่วงฤดูผสมพันธุ์ก็จะได้มีคู่ ก็มีแผนที่ว่าอาจจะติดต่อไปในสวนสัตว์ที่อยู่ ในองค์การสวนสัตว์ของเราเนี่ยเพื่อจะลองสอบถามดูว่ามีคู่ไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ขอเข้ามาหรือว่าขอรับเข้ามาเพื่อมาเอามาเข้าคู่กันเขาจะได้ไม่เหงานะครับในอนาคต ตอนนี้ก็อยู่คนเดียวไปก่อนน้องพลูโตนะครับ ครับ
ก็ต้องบอกว่านะครับก็เรียนเชิญนะครับนักท่องเที่ยวนะครับได้มา เที่ยวชมนะครับมาพบกับน้องพลูโตนะครับนกกระหังในสวนสัตว์เชียงใหม่นี้นะครับจะได้เห็นความน่ารักของ น้องพลูโตนะครับความน่ารักของเขาเนี่ยนะครับก็หลังจากเวลา 9 โมงเช้านะครับเขาจะ กินอาหารเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเขาก็จะทำการ เขาเรียกว่าอะไรขย้อนอาหารออกมานะครับให้กับนักท่องเที่ยวนะครับนักท่องเที่ยวท่านใด คิดว่า จะมาหาความโชคดีในสวนสัตว์เชียงใหม่นะครับก็เรียนเชิญนะครับเรียนเชิญเลยจะพบกับความเป็นธรรมชาติ และพฤติกรรมของนกกระหังของเรานะครับก็เรียนเชิญทุกท่านนะครับครับ